สวัสดีครับผมตั้ม TUM ซึ่งวันนี้ผมก็จะมานอนแคมป์ตามริมธารนะทุกคน <coughs> วันนี้ผมก็เดินทางมาคนเดียวนะ ริมธารที่ผมจะไปนี่มันก็มี ประวัตินะทุกคน ที่ผมไม่ได้มานานแล้วทุกคนประวัติก็คือ มีชาวบ้านแบบมีคนมาทำเมืองอ่ะเป็น ข้างๆก็เป็นเมืองร้างทุกคน แบบว่ามีคนมาทำเมือง แล้วก็เป็นแบบเป็นไข้ป่าไปเนี่ยแล้วก็ไข้หวัดแล้วก็เสียชีวิต เขาก็เลยเลิกทำไปแล้วเมืองนี้เป็นเมืองเก่าเลยทุกคนข้างๆเนี่ย ข้างๆโขดหินเนี่ยเป็นเมืองหมดเลยโอเคทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไปรับชมคลิปกัน นี่ทุกคน นี่ก็เป็นทางนะทุกคนเพราะว่า เส้นนี้ก็คือชาวบ้านไม่มาแล้วทุกคนแบบเพราะว่ามัน ก็เหมือนแบบว่ามันรกไปหมดแล้วก็ ไม่มีชาวบ้านที่จะ เข้ามาเที่ยวป่าแบบนี้นะ เป็นสถานที่เมืองนะทุกคนเป็นแบบ จุดที่คนเคยทำเมืองแล้วแบบ มีคนเป็นไข้หวัดดูเนี่ยมีแต่โขดหินนะทุกคน หินโขดหินนะ รกด้วยทุกคน แต่มันจะมีลำธารนะ ถ้าลงไปแบบถึงมันจะมีลำธารอยู่ข้างๆนะ มันคือที่ดักอะไรทุกคนดูดิ เหมือนมีคนเอามาดักเลยนะ ชันมากทุกคน ดูดิ แบบ นอนเข่าลงไปเลย นี่ทุกคนถึงห้วยละ ผมเดินทางมาตั้งแต่ เก้าโมงนะทุกคนนี่ก็เป็นเวลา สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงอะ เดินทางเข้ามาเนี่ย มันก็ค่อนข้างลึกนะทุกคนป่านี้ ดูป่าเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินหาที่พักก่อนนะ ถ้าเจอที่พักแล้วก็ ผมต้องเลือกที่ดีๆนะทุกคนเพราะว่า ติดติดห้วยต้องเลือกที่ติดห้วยแล้วก็ ทำอะไรง่ายๆทุกคนโอเคไปนี่ทุกคน ผมเดินเข้ามาเจอกับลูกอันนี้นะนี่ ใครที่รู้คอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคนเนี่ยลูกเนี่ย แต่ กินได้นะทุกคนเนี่ยลูกเนี่ยเหมือนลูกไส้อะ เดี๋ยวผมแกะเนื้อให้ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ นี่ทุกคน นกก็กินนะแต่นี้มันต้นเตี้ย นกเสียงนกร้องเต็มเลยมันกินต้นใหญ่นะนี่คือ ทุกคนนี่นี่นี่เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะ นี่ทุกคนมันจะหวานนะเนื้อข้างใน มันมีความจืดความหวานนะ ปนๆกันไป นี่คนมีเยอะนะทุกคน นกชอบมากลูกแบบนี้ แต่นี่มันต้นเตี้ยไงทุกคนเพราะว่า ข้างบนมีต้นไม้ใหญ่นี่คือ เตี้ยมาก ไปทุกคน เดิน หาที่พักกันต่อ นี่ครับทุกคน ดูพื้นที่นี้ดิทุกคนแห้งเลยนะ เมื่อก่อนนี้ที่ผมมานี่คือแบบ หินพวกนี้คืออยู่ใต้น้ำหมดเลยทุกคน หินทุกก้อนเลยนะ แบบตรงนี้ก็เป็นทางน้ำไหลนะ แต่ช่วงนี้คือแบบ ปีนี้คือแรงมากทุกคน หายากมากทุกคนสถานที่นี้ ทางอ้อมนะ ตรงนี้มันร่มดีนะทุกคนดูดิ ผมไปหาดูเผื่อมีที่ทุกที่ ไม้ใหญ่เลย ขอมาเดินดูก่อนนะ ช่องนี้นี่คืออุ้ยน้ำเยอะเว้ย น้ำมีนะช่องนี้ ไปดูก่อนช่องนี้แม่ง ตายป่ะเดี๋ยวผมขอ ขึ้นไปเช็คดูนะ ถ้าไม้นี่ไม่ตายเนี่ยคือแจ่มมาก นี่ทุกคนเนี่ย ไม้ตายหรือเปล่า น่าจะทนนะทุกคน ผมว่าน่าจะทนนะ อืม เหนื่อยแล้ว ผมว่าได้นะต้นเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะหาตัดไม้ก่อนเลยนะไป นี่นะทุกคน ผมก็ตัดได้ตัดไม้ได้แล้วล่ะ นี่ตอนนี้ ผมจะขึ้นโครงตรงนี้ทุกคนแล้วก็ เนี่ยขึ้นโครงตรงนี้ไปต้นนู้นเสร็จใช่ไหมแล้วก็ แนวมาเป็นเนี่ย ได้นะ <sighs> เหนื่อยทุกคน ตัดยากมากไม้ มันติดกันนะทุกคนดูดิ ทุกคนดูอาจจะเยอะนะแต่แม่ง แต่แบบว่าติด ดึงลำบากมากดูจุดนู้นยังติดอยู่เลยทุกคนดูดิ โอเคทุกคน ผมขอตัดไม้แล้วทำโครงก่อนนะไป นี่นะทุกคน เราใช้เป็นเถาวัลย์แทนนะเถาวัลย์นั่นแหละ เราก็จะมัดก่อนนะ ไม่รู้จะทนหรือเปล่านะ มันสั้นไปอะทุกคน มันสั้นไป มันช่วยกัน นี่นะทุกคน ตอนนี้ผมก็ ขึ้นโครงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็เหลือ ตั้งไม้นะทุกคนตั้งไม้แบบตรงช่องนั้นอะ ตั้งตรงแล้วก็ช่องนี้ แล้วก็ช่องนั้นนะแล้วก็พาดอีกสองเซน เหนื่อยทุกคน แต่ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงลมนะทุกคนแต่ ลมไม่มาถึงข้างล่างไง มันพัดแค่ข้างบนนะเพราะตรงนี้เป็นหุบเขานะทุกคนเนี่ยเป็นหุบลงมาแล้วเนี่ย มันพัดแต่ข้างบนนะ ข้างล่างคือแบบไม่โดนลมเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลุยกันต่อไป ตัดไม้กันต่อไป นี่ทุกคน ผมก็ได้มัดเป็นเสร็จเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะทุกมุมเลยนะ เหลือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง คือตัดไม้แล้วมาวางเรียบแบบนี้นะ แล้วผมจะเดินทางไปหา ไม้ก่อนนะทุกคน โอเคไปลุย นี่นะทุกคนตอนนี้ผมก็ตัดได้ สามลำละ ต่อไปก็ ตัดตัดนี่นะทุกคนนี่ ตัด แล้วก็เลยสองลำอ่ะเรามาตัดกันเลยไป เสร็จทุกคน มันจะขาดอีกแผ่นหนึ่งนะทุกคน นี่นะทุกคน ตอนนี้ห้างเราก็ใกล้เสร็จละเหลือแค่พาดไม้ น่าจะสี่มุมมันทุกคนสี่สี่เส้นอะ เหนื่อย ขึ้นลงขึ้นลงนี่คือขึ้นลงขึ้นลงนี่คือเหนื่อยมาก โอเคทุกคน เราไปตัดไม้กันต่อเลย ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ที่พักผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ นี่ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วทุกคน นานมากคนเดียว ผมขอตัวพักก่อนนะ ไป นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็ผมพักได้สักพักอะผมก็เข้ามาเช็คกระเป๋าดูนะ ลืมหม้อทุกคน หม้อกับไฟฉายนะ แต่มีพวกข้าวพวก วัตถุดิบที่ผมจะทำแกงนะ แต่ลืมหม้อ หิวข้าวพอดีเลย ทำอะไรไม่ได้ด้วย น่าจะต้องเดินทางกลับอะ เพราะวันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้ว เราต้องรีบเดินทางกลับเพราะว่าบ่ายสามไปถึงนู้นก็เกือบ ห้าโมงได้ทุกคน โอเคทุกคน ไว้เจอในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ไป